สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา รีวิวนะครับผม พัดลมไอน้ำนะครับรุ่น SAMSONG นะครับตัวนี้นะครับแล้วเดี๋ยวจะผมจะขึ้นรายละเอียดว่ารุ่นนี้เป็นรายละเอียดเป็นแบบไหนคุณสมบัติแบบไหนยังไงนะครับผม ปุ่มที่สองนี่นะครับก็คือจะเป็นปุ่ม คู่นะครับแอร์คู่ก็คือปุ่มทำความเย็นนะครับผม ที่จะ ปั๊มจะดูดความเย็นนะครับผ่าน ตัวรังผึ้งนะครับแล้วก็ปล่อยความเย็นออกมานะครับปุ่มที่สามเป็นปุ่มไอโอโซนนะครับเป็นปุ่มที่ เหมือนจะกรองน้ำที่ ออกมาหาเราครับ กรอง กรองลมที่ออกมาหาเราให้มันสะอาดมากขึ้นครับผม มีแจ้งเตือน water นะครับแล้วก็จะเป็น ใบพัดลมใบพัดลมนี้ก็จะคือความแรงนะครับ low low ต่ำนะครับผมแล้วก็ medium กลางแล้วก็สูงสุดก็คือเป็น speed หรือว่า high นะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวที่ ตั้งเวลาปิดเครื่องนะครับก็จะมีถึงสิบสองชั่วโมงเลยนะครับตัวนี้นะครับก็คือว่าเราจะให้เครื่องทำงาน ปิดไป ที่เวลากี่โมงเครื่องก็จะนับถอยหลังไปนะครับเช่นเรานอนตอนกลางคืนเนี่ยครับก็ไม่ต้องกังวล เรื่องกลัวน้ำมงน้ำหมดอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็ตั้งเวลาไว้ได้เลยนะครับ ปุ่มต่อไปเลยนะครับผมก็จะรีวิวปุ่มต่อไปนะครับผม นะครับเป็นปุ่มแบบ left right นะครับผมก็คือซ้ายขวานะครับตัวนี้คือจะปรับซ้ายขวานะครับ ซ้ายขวาซ้ายขวาไปมานะครับผม ใส่ไปมาก็ ถ้าครอบครัวมีสัก สามสี่ คนนะครับผมผมว่ามันก็ ก็ไหวอยู่ครับพัดลมตัวนี้นะเอาอยู่ครับเอาอยู่ สามสี่ คนแต่ถ้ามากกว่านี้คือพัดลมลมมันอาจจะไปไม่ถึงครับผม แล้วก็จะมีปุ่ม ขึ้นลงนะครับผม up down นะครับ up down ก็คือใบตัวนี้ครับข้างหน้านะครับจะ ใส่ขึ้นใส่ลงใส่ขึ้นใส่ลงเรื่อยๆนะครับ แต่ตัวนี้คือดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือถ้าน้ำมันใกล้จะหมดนะครับ ถ้ามันใกล้จะถึงจุดมินของมันนะครับมันจะมีการแจ้งเตือนนะครับการแจ้งเตือนดังตีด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 อย่างนี้นะครับผม เราก็คงสะดุ้งตื่นนะครับเพราะมันจะเสียงคล้ายๆนาฬิกาครับผมใช่ตัวนี้นะครับคือถ้ามีระบบแจ้งเตือนก็คือจะดีตรงที่ว่า <coughs> เสี่ยงเสี่ยงที่ปั๊มจะไม่เสียง่ายๆนะครับแต่ว่าถ้าบางบางเป็นรุ่นอื่นอย่างเงี้ยครับเป็นรุ่นอื่นปุ๊บ อ่าไม่แจ้งเตือนไม่ตัดระบบอย่างเงี้ยครับปั๊มก็จะพังง่ายครับแต่ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าไม่มีตัดตัดระบบอัตโนมัตินะครับตัวนี้ไม่มีตัดระบบอัตโนมัติแน่นอนครับผม พัดลมตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์อยู่นะครับเพราะว่าหน้าปัดตัวนี้คือจะแสดงอากาศจะแสดงไอเย็นออกมาเลยครับว่า ว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่ก็คือณวันนี้นะครับ ที่เขาแสดงไอเย็นออกมาก็คือ ยี่สิบ ยี่สิบแปด องศานะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ โอเค แต่เราก็ต้องไปเทียบกับอากาศณวันนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูอากาศสภาพอากาศณวันนี้นะครับ สภาพอากาศณวันนี้ก็ ก็ไม่เย็นมากนะครับ อืม ก็เป็นอากาศที่ค่อนข้างจะไม่ ไม่เย็นมากเท่าไหร่ครับผม ก็ไม่ร้อนมากเท่าไหร่ครับ คือถามว่าพัดลมตัวนี้ตอบโจทย์ไหมสำหรับผม ผมว่าสำหรับผมนะ ผมว่าตอบโจทย์ ตอบโจทย์มากครับ มันค่อนข้างเย็นมากๆครับผมตัวนี้เนาะ ตัวนี้มีรีโมทด้วยนะครับ ผมไม่ได้เอามา ผมไม่ได้เอามาให้ดูนะครับ รีโมทมีด้วยตัวนี้นะครับผม แต่จริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องใช้รีโมทครับ เพราะว่าเรากดแป๊บเดียวก็คือมัน มันจบแล้วครับ มันไม่ต้องกดอะไรมากครับผม ใช่ครับ ประมาณนี้นะครับผม คร่าวๆก็จะประมาณนี้ข้างๆซ้ายขวาก็จะมีรังผึ้งนะครับ ก็ใหญ่พอสมควรนะครับ ด้านหลังก็จะมีรังผึ้ง แล้วก็จะมีที่ใส่น้ำนะครับ สิบสอง ลิตรนะครับผมตัวนี้เนาะครับ ก็ถือว่าเยอะแต่ก็ไม่เยอะมากครับ สิบสอง ลิตร คือถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นใหญ่ๆนะครับ ที่ผมเคยเห็น อ่า รุ่นอื่นๆ ผมไม่แนะนำแบรนด์หรือว่าอะไรแล้วกัน มัน ห้าสิบ ลิตร หรือว่า สี่สิบ ลิตร อะไรเงี้ย ผมเห็นมันเปิดมันเหมือนก็ไม่ได้นานนะครับ มันก็อยู่ที่ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงครับ เพราะว่าอาจจะด้วยปั๊มเขาตัวใหญ่ พัดลมตัวใหญ่เงี้ย มัน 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 มันจะทำให้แบบกินน้ำเร็วอะไรอย่างงี้หรือเปล่า อันนี้ผมไม่ทราบนะครับ เพราะว่าผมเคยใช้อยู่อีกตัวหนึ่ง แต่ผมยังไม่ได้ ได้ ได้เอามารีวิวครับ อีกตัวนึงตัวใหญ่อยู่ที่ ที่ทำงานครับผม ก็คือมันหมดไวมากครับ เติมน้ำเต็มแบบ ห้าสิบ ลิตรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็คือประมาณ แปด ชั่วโมงครับ หมดแล้ว จริงๆคือมัน มันก็ไม่ ยังไม่น่าจะหมดอะไรเงี้ยครับ หรือว่ามันอาจจะขึ้นเกี่ยวกับอากาศด้วยหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เกี่ยวกับพวกอากาศความร้อนนะครับ ถ้าร้อนมากคือมันอาจจะยิ่งทำงานหนักอะไรเงี้ยครับ แต่ตัวนี้ที่ผมใช้อยู่นี่คือประมาณ สิบ เกือบ สิบ สิบเอ็ด อะครับ สิบ สิบเอ็ด ชั่วโมงถึงจะหมดนะครับผม เสียง อันนี้คือ คือจะเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการรู้มากว่าเสียงดังไหมพัดลมไอน้ำนู่นนี่นั่น พัดลมไอน้ำคือเสียงดังไหมเนี่ย อันนี้คือคำถามเลยว่าเสียงดังไหม ตอบเลยว่าตัวนี้เสียงไม่ดัง เสียงไม่ดัง เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งก็เบาแบบปกติ เปิดนอนตอนกลางคืนเย็นสบายเบอร์หนึ่งอะนะ อันนี้ผมแนะนำเบอร์หนึ่ง แต่ถ้าเบอร์สอง เบอร์สองนี่ช่วงเช้าๆเลย เช้าเช้า เช้าเช้าถึงบ่ายๆได้เบอร์สองนะ พูดถึงเสียงไม่ดังเบามาก เบอร์สามนี่เสียงจะเสียงจะดังหน่อย แต่ก็ไม่ไม่ถึงรบกวนมาก คือมันเป็นมันเป็นเสียงพัดลมไอเย็นเนาะ แต่ว่าไม่ได้ดังมาก เบอร์สองนี้ ปกติ เบอร์สองปกติ เบอร์หนึ่งนี่เงียบมากครับผม ก็คืออารมณ์เหมือนเรานอน นอนที่น้ำตกอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่น้ำมันตกลงมาครับ มันก็จะได้ยินเสียงน้ำปล่อยๆนะครับ แต่ก็ไม่ได้เชิงเหมือนเสียงจะน่ารำคาญอะไรเงี้ย ไม่ถึงขนาดนั้นครับผม ประมาณนั้นครับ ตอบโจทย์นะครับ ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ของผม ก็นำมารีวิวให้ดูคร่าวๆนะครับว่ามันใช้งานยังไง แล้วก็มันโอเคไหมจากผู้ใช้จริงนะครับ ผมใช้จริงครับ อันนี้ผมลองใช้มาแล้วครับ เจ็ด วันนะครับ ถึง ถึงมาบอกเพื่อนๆอีกทีหนึ่งว่ามัน มัน มันก็โอเคในระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็ต้องดูระยะยาวนะครับ เพราะว่าตัวนี้คือมันไม่ได้เป็นแบรนด์ติดตลาดนะครับ ก็เรื่องโซเซอร์วิสเนี่ยคือเราก็ต้อง หมั่นทำความสะอาดเขานะครับ คือต้องแนะนำก่อนว่าถ้าจะเอาไอ้ตัว ถังน้ำนะครับออกมาทำความสะอาด ก็คือดึงออกมาได้นะครับผม แต่ว่าเราต้องปิดทุกอย่างก่อนให้มัน ระบบมันปิดก่อนนะครับผม เราก็ค่อยๆดึงออกมา แล้วก็เอาไปล้างได้ครับผม ล้างทำความสะอาดได้นะครับ หนึ่งเดือนหนึ่งครั้งก็ได้นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ฝุ่นหรือว่าพวกหินปูนอะไรอย่างเงี้ยครับ เข้าไปเกาะหรือว่าตะไคร่น้ำอะไรเงี้ย เราก็หมั่นทำความสะอาดได้นะครับ